หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกัน กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูนเอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเติมทุน ให้ยืนสวย ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้ อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่ง เรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยา ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันอ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสองครองใจ
มือของพี่น้องนะครับที่พากองทุนมาถึงทุกวันนี้ นะครับจาก หนึ่งเมษายนสี่เจ็ด ที่นำข้าวห้าร้อยเก้าสิบสี่คน จากอ่าร้อยสี่สิบในจังหวัดสงขลา
ในส่วนของสมาคมที่จะเอื้อต่อการทำงานของกองทุนเรานะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันไอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันใช้จ่ายดำเนินงานอื่นๆ ซึ่งว่าเมื่อจ่ายกรรมการเอ่อจัดกิจกรรมของกองทุนประชุมประจำเดือนเลยเนี่ยค่ะสมาชิก ปีที่ผ่านมา กิจกรรมหลักๆก็คือมีการประชุมกรรมการทุกเดือนนะคะกำหนดที่วันที่สมาชิกเพิ่มเราจะช่วยกันบรรพือนะคะอันนั้นเรามีประชุมทุกเดือนอาจจะเปลี่ยนแปลงวันได้ตาม เหมาะสมนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราไปประชุมนะคะที่จะเป็น ไปช่วยกันห่มลูกม่วงเหรอประมาณนั้นนะคะ ลูกม่วงไม่ทุกที่นะ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งหมื่นอ่าว่าเดี๋ยวไม่รับที่นะ ไม่รับที่นะเป็นมุกนะคะ ไม่รับนะคะฮือขึ้นมาทันทีอยากแทบตายคนนั้นใจนิดหนึ่งหรอกนะคะ ไม่รับที่แสดงว่ากินชาเย็นเข้าไปเนี่ยสมาชิกครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเสียชีวิตกองทุนซอบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่าแคบตายนะ แต่เด็กได้หมื่นพันแล้วนะคะอ่าช่วงนี้ก็มีสวัสดิการให้กับสมาชิกเยอะขึ้นนะคะตามจำนวนปีที่มากขึ้นนะคะสิบเอ็ดนะ
ครับ ผมสินทบอินทรัตน์ ประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลท่าข้าม หรือกองทุนสัจจะลดรายจ่ายวันละหนึ่งบาทตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ วันนี้เรามาประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่กรรมการและสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมวันนี้ คือเราตกลงกติกาว่าแยก จากการเก็บจากสมาชิกจำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมทบจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือเรียกกันทั่วไปว่าปชนะครับ จำนวนเงิน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท และก็งบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คืออบต.ท่าข้ามสนับสนุนจำนวนเงิน จบป
ห้าห้าร้อย
อ่าจบอะไรอีก
มสาม
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อย
อ่า
มหกเก้าร้อย
อ่า
แล้วก็ปวชเก้า เก้าร้อย
เก้าร้อยนะครับปตรี
ปตรีหนึ่งหมื่นสามพันเอ้ยหนึ่งหนึ่งพันสามร้อย
อ่าหนึ่งพันสามร้อยครับ อ่าเราลูกๆนะครับอ่าโดยเฉพาะเรียนจบอ่าตั้งแต่ป หก มสาม อ่ามหก หรือปวช อ่าแล้วก็ปวส และปตรี เราจะขับเคลื่อนกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลท่าข้ามให้ไปไกลแสนไกล แล้วก็จ่ายสวัสดิการสมาชิกตามวันเวลา ขอให้ทุกท่านได้ทราบณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ ที่สิบห้า แล้วก็กรรมการเราก็ส่งเบียร์เราก็มีกติกาตามเวลา ถ้าใครเชียร์อย่างนี้เดินปรับมาวันว่างนี่ ปรับเนี่ย